ในเมืองไทยเนี่ยเรามักจะคิดว่าเรามีทุกอย่างพร้อม เรามีทุกอย่างครบ แล้วก็บางทีก็รู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปทำอะไรพิเศษกับใครนะคะ ในทุกๆ ครั้งค่ะตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะมีการลงนาม FTA นะคะในสมัยก่อนเนี่ยแม้แต่การลงนาม Free Trade Agreement นะคะหรือว่าข้อตกลงการค้าเสรีเนี่ยก็เคยเป็นประเด็นใหญ่โตในประเทศเหมือนกันค่ะ มาถึงยุคร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ คนไทยเนี่ยมีความกังวลกับคำว่า MOU เป็นพิเศษ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ก็มีความกังวลอยู่กับเรื่องของ MOU 43 กับ MOU 44 ที่หลายคนก็ยังไม่เคยอ่านรายละเอียดนะคะ แต่ว่าด้วยกระแสข่าวมากมายเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นกังวล เวลาที่จะไปทำข้อตกลงอะไรกับใคร ครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ พอได้ยินคำว่า MOU เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของแร่นะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า rare earth เนี่ยเป็นแร่หายาก อันนี้ถือว่าเป็นชื่อเล่นละกันนะคะ เป็นชื่อที่เรียกเล่นๆ เพราะว่าใน MOU จริงๆเนี่ยก็ใช้คำว่า critical mineral นะคะ หรือว่าแร่ที่มีความสำคัญอย่างมากนั่นเองค่ะ ก็คนไทยก็เลยอาจจะรู้สึกกังวลว่า เอ๊ะ มันมี MOU ใหม่อะไรเข้ามาอีกแล้ว วันนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างละเอียดกันนิดนึงค่ะ เริ่มต้นจากคำว่าแร่สำคัญหรือว่าแร่หายากอันนี้เลยละกันนะคะ วันนี้ในกระแสสื่อเนี่ยใช้คำว่าแร่ rare earth เราก็จะใช้คำนี้เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเวลาไปเจอที่ไหนก็จะรู้ว่าเราพูดถึงสิ่งเดียวกันละกันค่ะ แร่ rare earth เนี่ยค่ะเป็นแร่ธาตุซึ่งมีอยู่หลายตัวนะคะ ก็เป็นแร่ที่อยู่ใต้ผืนโลกเราเนี่ยแหละค่ะทำไมถึงมามีความสำคัญในช่วงนี้นะคะ ก็เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนนะคะ การใช้พลังงานนะจากพลังงานแบบดั้งเดิมเนี่ยมาเป็นพลังงานสะอาดมากขึ้น แร่ rare earth เป็นแร่ธาตุหลายอย่างค่ะ ที่ปัจจุบันนี้มามีส่วนในชีวิตของคนสมัยใหม่มากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะไปอยู่ในแบตเตอรี่คอมพิวเตอร์บ้าง แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กบ้าง แบตเตอรี่รถยนต์นะคะ แบตเตอรี่โทรศัพท์นะคะ รวมถึงพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นเครื่องที่จะสแกน MRI อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้นะคะแร่ rare earth นี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการใช้ในระบบเรดาร์ ระบบนำทาง อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าแร่เหล่านี้เนี่ยนับวันก็จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น ปัจจุบันคุณผู้ชมอาจจะไปที่ต่างๆ แล้วก็เห็นมีที่ชาร์จแบตรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ รถพลังงานไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่ารถ EV เนี่ยก็ใช้แร่อันนี้ด้วยนะคะ เป็นส่วนประกอบในแบตเตอรี่รถยนต์เหล่านั้น หมายความว่าในอนาคตอันใกล้นะคะ แร่เหล่านี้จะมีความสำคัญกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ และหากว่าขาดแคลน หากเราไม่มีเป็นของเราเอง เราก็ต้องไปซื้อจากต่างประเทศ แล้วถ้าเกิดเราซื้อไม่ได้ หรือว่าโลกนี้มีไม่พอเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาเรื่องของความมั่นคงทางพลังงาน เพราะฉะนั้นมันจึงเป็น เรื่องราวเป็นประเด็นนะคะที่ทั้งโลกเนี่ยต้องให้ความสนใจนะคะเช่นเดียวกับความมั่นคงด้านอื่นๆในชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงด้านสภาพแวดล้อมนะคะมีอากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงด้านอาหารความมั่นคงทางยานะคะเรื่องเหล่านี้เนี่ยสหประชาชาติปกติแล้วเนี่ยพอเป็นปัญหาขึ้นมาก็จะต้องมีการรวมตัวแล้วก็หาวิธีแก้ไขกันค่ะคราวนี้ทำไมณวันนี้นะคะจึงมีคนสนใจเรื่องความมั่นคงพลังงานเกี่ยวกับ Rare Earth ก็เพราะว่านะคะปัจจุบันค่ะประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกอยู่แล้วคำว่ารายใหญ่ที่สุดนี้ค่ะผลิตมากถึงเกิน 80% ของที่โลกใบนี้ใช้อยู่เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับประเทศจีนนะคะหรือว่าประเทศจีนเกิดตัดสินใจมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับแร่นี้เนี่ยก็จะต้องเป็นผลกระทบกับทั้งโลกเลยค่ะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยก็ได้มีการกำจัดมีการจำกัดนะคะขออภัยการจำกัดการส่งออกแร่ rare earth หรือว่าผลผลิตของเขาอยู่เหมือนกันค่ะโดยเฉพาะแร่ที่จะเอาไปใช้ ในอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั่นจึงเป็นเหตุผลค่ะที่สหรัฐอเมริกาในฐานะที่ก็เป็นประเทศมหาอำนาจแล้วก็เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่พอๆกันเนี่ยก็ต้องขยับค่ะเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ควบคุมนะคะ การผลิตแร่ถึงเกือบ <laughs> 100% ของโลกนี้เนี่ยก็หมายความว่าโลกเราอาจจะไม่มีความมั่นคงทางพลังงานนะคะในฐานะประเทศยักษ์ใหญ่ค่ะทางสหรัฐก็เลยมีการริเริ่มนะคะที่จะสร้างความร่วมมือกับประเทศต่างๆเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็ความยั่งยืนเวลาที่เราได้ยินคำว่าความยั่งยืนค่ะคุณผู้ชมมันมักจะหมายถึงว่าเราจะไม่ขาดสิ่งนั้นเวลาเราพูดถึงความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมก็หมายความว่าเราจะสามารถนะคะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในสิ่งแวดล้อมไปได้เรื่อยๆแบบนี้เป็นต้นค่ะคำว่าความยั่งยืนจึงเป็น keyword คำหนึ่งหรือว่าเป็นคำสำคัญคำหนึ่งที่เราใช้กับเรื่องนี้นะคะมีคำสำคัญอีก2คำค่ะ ที่อยากจะไฮไลท์ให้คุณผู้ชมให้ความสำคัญก่อนที่จะอธิบายต่อไปเพราะจะเป็นคำที่คุณผู้ชมได้ยินบ่อยมากนะคะหนึ่งคำแรกนะคะก็คือคำว่า geopolitics นะคะ geopolitics หรือแปลเป็นไทยว่าภูมิรัฐศาสตร์ได้ยินบ่อยมากใช่ไหมคะเราต้องแปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งค่ะว่าภูมิรัฐศาสตร์มันคืออะไรกันแน่นะคะได้ยินบ่อยจังเลยนะคะคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่าภูมิประเทศใช่ไหมคะก็หมายถึงสภาพแวดล้อมนะคะที่เป็น ภูเขาลำเนาไพรป่าแม่น้ำลำธารต่างๆเนี่ยก็อยู่ในส่วนของภูมิประเทศเวลาเราพูดถึงภูมิอากาศนะคะก็หมายถึงสภาพลมฟ้าอากาศนั่นเองแต่เวลาเราพูดถึงภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเรามักจะหมายถึงสภาวะของการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะที่พูดกันทุกวันนี้จะหมายถึงเรื่องของความขัดแย้งของขั้วมหาอำนาจเวลาพูดถึงภูมิรัฐศาสตร์ให้นึกถึง2ประเทศค่ะคือสหรัฐอเมริกากับจีนเวลาเราใช้คำคำนี้ในบริบทของการเมืองระหว่างประเทศมันหมายถึงการคัดง้างนะคะการที่ ทั้งสองประเทศนี้พยายามที่จะมีอิทธิพลหรือว่ามีความสำคัญกับโลกใบนี้นั่นเองนะคะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทั้งสหรัฐและจีนเนี่ยก็ต่างพยายามสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ในรูปแบบต่างๆกันค่ะคุณผู้ชม อย่างจีนเนี่ยก็มีโครงการ Belt and Road ใช่ไหมคะที่จะมาสร้างทางนะคะเพื่อที่จะนำทั้งสินค้าแล้วก็ความเจริญเนี่ยจากภูมิภาคเข้าสู่ประเทศจีนนะคะ สหรัฐอเมริกาก็เช่นกันค่ะ ก็สหรัฐก็มองเรื่องนี้ว่าการที่จีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตแร่รายใหญ่แบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการผูกขาดแล้วก็มีผลกับ supply chain จากคำว่าภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ระหว่างสองขั้วอำนาจ เราจะมาถึงคำว่า supply chain ซึ่งคุณผู้ชมจะต้องได้ยินคำนี้บ่อยมากเวลาพูดถึงเรื่อง rare earth supply chain แปลเป็นภาษาไทยว่าห่วงโซ่อุปทาน แปลไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งว่ามันหมายถึงเส้นทางนะคะ ห่วงโซ่คุณผู้ชมนึกถึงโซ่นะคะ ที่มันต่อกันเป็นข้อข้อข้อแบบนี้นะคะ มันหมายถึงว่ากว่า เราจะมีผลิตภัณฑ์ใด ๆ มาอยู่ในมือเนี่ยมันมีเส้นทางของมันยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่น iPad ตัวนี้นะคะ กว่าจะมาเป็น iPad อยู่ในมือเราเนี่ย มันก็จะต้องเริ่มจากวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบประเภทต่างๆ ที่จะเอามาประกอบกันนะคะ มีการแปรรูปนะคะ อาจจะมีบางส่วนจริง ๆ มีนะคะ แบตเตอรี่ในนี้เนี่ยก็ต้องมีบางส่วนที่ใช้แร่ rare earth เช่นกันนะคะ เอาแร่นั้นมาแปรสภาพอย่างไรนะคะ เอาส่วนประกอบต่างๆ เข้ามารวมกันประกอบเสร็จต้องมีวิธีการขนส่งลำเลียงนะคะ กว่าจะไปถึงมือลูกค้าเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้เส้นทางแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าห่วงโซ่อุปทาน สหรัฐมองว่านะคะถ้าเกิดว่าไม่มีการบริหารจัดการนะคะเรื่อง rare earth ตั้งแต่การสำรวจ การผลิต การแปรรูปอะไรต่างๆเนี่ยรวมไปถึงจุดสุดท้ายก็คือการรีไซเคิลนะคะถ้าไม่มีการจัดการตรงนี้อย่างดีเนี่ยโลกของเราก็จะมีปัญหา supply chain ของ rare earth คุณผู้ชมพอมองเห็นภาพนะคะ ถ้าโลกของเรามีปัญหา supply chain ของ rare earth ก็หมายความว่าเราอาจจะไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เราควรจะมีใช้อย่างเพียงพอนั่นเอง นั่นคือเหตุผลค่ะที่สหรัฐพยายามที่จะจับมือกับประเทศต่างๆนะคะ ณ วันนี้ก็นับเป็น 10 ประเทศแล้วนะคะ ที่มีความร่วมมือเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งแร่สำคัญ แล้วก็ห่วงโซ่อุปทานประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศนับ 10 นี้ค่ะ แต่ว่าในประเทศนับ 10 ประเทศนี้เนี่ย บางประเทศก็มีข้อตกลงกันในระดับที่สูงไปแล้วนะคะ ก็คือมีข้อตกลงในการสำรวจขุดเจาะอะไรกันแล้ว อย่างเช่นออสเตรเลียเป็นต้น บางประเทศนะคะ มีข้อตกลงในเรื่อง การเริ่มต้นทำงาน พัฒนากันจริงๆแล้ว อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นล่าสุดนะคะ ส่วนบางประเทศอย่างประเทศไทยนะคะทำแค่แตะมือกันไว้เป็นการเริ่มต้นเปิดประตูว่าเราจะศึกษาสำรวจแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลนะคะแล้วก็ดูความเป็นไปได้ร่วมกันนะคะในการที่ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งใน supply chain หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานเรื่อง rare earth นี้ได้หรือไม่ นั่นคือความหมายค่ะของ MOU ที่ว่าด้วยเรื่อง แร่สำคัญนะคะเดี๋ยวโบจะพูดภาษาไทยของ MOU นี้ให้คุณผู้ชมได้จำไว้สักนิดหนึ่งนะคะ มันคือบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกา และรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย ว่าด้วยความร่วมมือเพื่อกระจายห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญของโลกและส่งเสริมการลงทุนนะคะ รายละเอียดของ MOU ฉบับนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่การเปิดประตูแล้วก็แตะมือกันไว้ว่าโอเคเรามีเจตนาที่จะมาศึกษาถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ด้วยกัน ดังนั้นนะคะ เนื้อหาใน MOU ฉบับนี้เนี่ยจึงเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข้อตกลงว่าเราจะมีการสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันในการทำการสำรวจนะคะ แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ ซึ่งคำว่าแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยก็หมายถึงเราเนี่ยรับความรู้จากสหรัฐนั่นแหละค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันนะคะอธิบดีเหมืองแร่ของเมืองไทยเนี่ยคุณอดิทัศน์วสีนนท์ค่ะ ได้ให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะว่าเมืองไทยนะคะเรามีความพยายามที่จะสำรวจอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ยังไม่พบพื้นที่กระจุกตัวที่มีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ หมายความว่าเมืองไทยเนี่ยมีแร่ rare earth แบบนี้อยู่กระจายกระจายอยู่ทั่วๆนะคะ แต่ถ้ามันอยู่กระจายในปริมาณเล็กน้อยเนี่ยจะไม่มีความคุ้มค่าที่จะลงทุนไปขุดมันขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยเมืองไทยยังไม่มีเหมืองแร่ rare earth เลย แม้แต่แห่งเดียวนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาที่อาจจะมีตัวเลขว่าเหมือนกับว่าไทยเนี่ย มีการทำแร่ rare earth เยอะหรือเปล่านะคะ ท่านอธิบดีบอกว่าที่ผ่านมามันเป็นการนำเข้า คือเป็นการนำเข้ามาจากประเทศอื่นค่ะ แล้วก็เอามาตกแต่งแร่ให้มีความเข้มข้นมากขึ้น เหมือนกับว่าเอามาทำให้มีความเข้มข้นมากขึ้นในเมืองไทย ก่อนที่จะส่งออก ก็เลยทำให้ตัวเลขส่งออก rare earth จากเมืองไทยเนี่ยมันดูสูง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผลิตไม่ได้ขุดมาจากเมืองไทยนะคะ ดังนั้นวันนี้ที่ท่านยืนยันเนี่ยก็คือว่าเราไม่มีเลยนะคะ รวมถึงยังไม่มีองค์ความรู้อย่างเพียงพอด้วย ที่ผ่านมาเรานำเข้าจากออสเตรเลียเป็นหลักค่ะ ท่านอธิบดีก็มองว่าการมี บันทึกนะคะ บันทึกความเข้าใจครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการดี เพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมความยั่งยืนของห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญในประเทศไทยนะคะ เพื่อว่าในอนาคตสมมุติว่าขุดเจอนะคะ ก็สำรวจว่ามีก่อนนะคะ แล้วจะอยากจะทำการขุดขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการทำข้อตกลงใหม่เกิดขึ้นค่ะ ใน MOU ฉบับนี้ค่ะ คุณผู้ชมสหรัฐมีการระบุไว้ว่าหลังจากท่านมีการแลกเปลี่ยนความรู้สำรวจอะไรกันแล้วเนี่ย ถ้าพบว่ามีแล้วเกิดว่าถ้าเกิดว่าเมืองไทยเนี่ยตัดสินใจที่จะให้มีผู้ลงทุนนะคะมาขุดแล้วจะเปิดให้เกิดการบิดหรือว่าเกิดการประมูลขึ้นนั้นเนี่ยก็ขอให้ไทยเนี่ยได้บอกสหรัฐด้วยเป็นคนแรกๆนะคะหรือว่าให้โอกาสเป็นคนแรกที่จะได้รู้เพื่อที่จะได้เตรียมการมาประมูลทันนั่นเองค่ะใน MOU ระบุอย่างชัดเจนอย่างที่ท่านกฤษฎีกาบอกไว้นะคะว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายไทยเพราะฉะนั้นหากใครจะมาทำเหมืองแร่อะไรในเมืองไทยเนี่ยเรามีพรบเหมืองแร่นะคะเรามีกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากมายที่จะต้องปฏิบัติตามซึ่งใน MOU ฉบับนี้นะคะก็ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะกังวลเพราะว่าในเนื้อหาของ MOU เนี่ยยังไม่ได้จะมีการทำอะไรที่เรียกว่าเริ่มต้นลงทุนขุดเหมืองแร่เลยหากจะมีการทำสิ่งนั้นในอนาคตต้องมีข้อตกลงฉบับใหม่เกิดขึ้นค่ะก็เรียกว่านะคะ MOU เรื่องแร่หายากแร่สำคัญครั้งนี้เนี่ยเป็นผลพวงค่ะจากการที่เราเนี่ยไปลงนามในแนวทางสันติภาพไทยกัมพูชาที่ทางสหรัฐสนับสนุนเป็นอย่างมากแล้วกัมพูชาก็ให้ความร่วมมือนะคะก็เป็นโอกาสเดียวกันค่ะที่ท่านนายกจริงๆแล้วท่านได้กล่าวไว้ในตอนท้ายของสปีชของท่านก่อนลงนามไทยกัมพูชาเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะได้มีการลงนาม MOU อีก2ฉบับด้วยก็คือ MOU เรื่องเกี่ยวกับกรอบการเจรจาเรื่องภาษีแล้วก็ MOU เรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาแร่สำคัญในเมืองไทยอันนี้แหละค่ะท่านนายกไม่ได้ปิดบังอะไรในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าในวันที่ท่าน กล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนั้นเนี่ยคนอาจจะสนใจไปที่จุดอื่นนะคะพอในภายหลังเนี่ยทำเนียบขาวเผยแพร่รายละเอียดของ MOU เนี่ยคนก็เลยอาจจะตกใจกันแต่ว่าอยากเชิญชวนให้ไปอ่านค่ะเพราะว่าการลงนามครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในอนาคตความยั่งยืนทางพลังงานของเมืองไทยแล้วก็ในครั้งนี้นะคะในการไปเยือนมาเลเซียครั้งนี้เนี่ยก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนับว่าเป็นการ win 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 ค่ะคุณผู้ชมคือว่าทุกฝ่ายได้ประโยชน์ทางสหรัฐอเมริกานะคะได้ในเรื่องของการลงนามแนวทางสันติภาพไทยกัมพูชาเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์ก็ต้องการภาพของตัวเองในฐานะผู้นำพาสันติภาพค่ะกัมพูชาก็ได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะในการลงนามนี้ก็ถือว่าได้เอาใจสิ่งที่สหรัฐอยากให้เห็นสันติภาพในภูมิภาคแล้วก็ได้ความปลอดภัยของประชาชนนะคะไม่ต้องมาเสี่ยงกับการรบกันในอนาคตด้วยค่ะส่วนของไทยเองค่ะการลงนามครั้งนี้รวมถึงการลงนาม MOU เรื่องแร่สำคัญเนี่ยนะคะก็ทำให้เรามีพลังในการต่อรองในเรื่องเกี่ยวกับภาษีต่างตอบแทนของสหรัฐมากขึ้นนั่นเองค่ะจะเห็นว่า 2-3 อย่างนี้มันมาคู่กันนะคะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่แต่ละฝ่ายเอามาไว้บนโต๊ะเจรจาเพื่อที่ว่าในการเจรจาภาษีนั้นประเทศไทยก็จะมีอำนาจต่อรองนะคะเพราะว่าเราก็ได้ให้ความร่วมมือกับสิ่งที่สหรัฐต้องการแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศเราด้วยนั่นเองค่ะ